จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็มีเป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะไม่มีธาตุลมนะแล้วก็เด่นๆมีเป็น High Priestess นะคะวัน จันทร์นะคะ The Star ราศีกุมภ์นะคะ Chariot กรกฎนะคะ Hermit ราศีกันนะมีราศีเมษด้วยนะคะ Emperor แล้วก็มี Temperance นะคือราศีธนูนั่นเองนะก็จะมีเป็นจันทร์ กุมภ์เมษกรกฎกันธนูนะคะ จันทไพ่นะ Hermit นะน่าจะมีอายุห่างกัน10 ปีขึ้นไปเลยนะถ้า Hermit นะคือชราหรือว่าอาวุโสห่างกันมากนะคะน้อยกว่ามากหรือว่าเขาโตกว่าคุณมากๆนะแล้วก็เป็น พวกผู้บริหารนักธุรกิจ CEO ได้และเป็นคนต่างชาติด้วยนะถ้าเป็น ราศีเมษอันนี้นะ Emperor นะมีอีโก้เย่อหยิ่งเก๊กนะเป็นคนรักเก่านะ6ถ้วยนะเขา อาจจะเงียบห่างจากคุณไปนานนมนะอายุมากกว่าคุณอายุมากกว่าคุณ10 ปีขึ้นไปนะ คิดที่จะ อยากจะวนเวียนกลับมานะเพราะมาทั้ง6เหรียญแล้วก็6ถ้วยนะเขาเรียกว่าตอนนี้นะถึงแม้จะเป็นคนมีอีโก้นะแต่ใจเขาเริ่มรู้สึก อยากจะมาขอโอกาสคุณนะคะแล้วก็คิดถึงคนรักเก่านะอยากจะกลับมานะแล้วก็จะมีการเดินทางนะเดินทางไกลอันนี้เป็นคนในเครื่องแบบ Chariot คนต่างชาตินะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเดินทางชอบเดินทางนะก็เซลโลจิสติกแอร์สจวตคนในเครื่องแบบคนต่างชาติได้หมดนะมีพลังงานของคู่ twinflame นะ เรียกว่ามีชะตากรรมร่วมกันนะ Judgment นะเป็นอะไรที่ ในอดีตนะคุณกับเขาอาจจะเคยคู่กันมาก่อนนะแล้วก็มีความเป็นหยินหยางนะคะ balance นะก็คือ มีพลังงานของคู่ twinflame นะคะ4ไม้นะคะ1111นะก็คิดไปถึงการที่ว่ายังอยากจะลงหลักปักฐานหรือแต่งงานนะคะมีเกณฑ์อยู่นะคือน่าจะทบทวนคิดมานานนะคะคือตอนนี้เขาอาจจะโสดๆอยู่ก็ได้นะเนี่ยมีความเหงา อยู่เลยนะ5เหรียญนะคะแม้ว่าปากแข็งหยิ่งยังไงแต่ก็อยากจะมีอนาคตเริ่มอะไรใหม่ๆกับใครสักคนหรือว่าอยากจะเริ่มลงหลักปักฐานแล้วก็ได้นะจะมีการ action เดินทางมาหานะตอนนี้ที่เขาเล็งไว้ ล็อกเป้าไว้น่าจะเป็นคุณนะเป็นคนรักเก่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันได้นะตอนนี้เขาอาจจะ โสดแล้วก็ไม่เหลือใครแล้วก็ได้นะคะก็เลยตรงนี้โดดเด่นขึ้นมาเป็นไพ่คนรักเก่าอย่างเดียวเลยนะ6เหรียญนะเขาจะมาขอโอกาส6เหรียญนะแล้วก็6ถ้วยคือคนรักเก่านั่นเองนะจะมีการ action เข้ามาสานสัมพันธ์ขอเริ่มต้นใหม่นะตอนนี้เขาเหงา มากเลยนะอยู่เมืองหิมะด้วยนะก็ไม่มีคน หุงข้าวทำเบอร์เกอร์ให้หรือเปล่านะก็อาจจะขาด ความอบอุ่นนะก็อยู่คนเดียวโดดๆนะเริ่มอยากจะมีครอบครัวมีคนคุยมีอะไรแล้วก็ได้นะแต่ว่าคนใกล้ตัวไม่มีก็เลยมานึกถึงคุณนะที่เป็นคนรักเก่านั่นเองนะก็จะมีเรื่องของระยะทางนะเพราะมี Chariot นะการเดินทางในอดีตนะคะอาจจะเรียกว่า คุณนะยังนั่งอยู่ในใจนะยังอยู่ในก้นบึ้งเลยนะ High Priestess ก็คือในลักษณะของคนที่ยังหลงไหลอยู่นะยังรู้สึก ผูกพันยึดติดอยู่กับคุณนะยังตัดไม่ได้นะคะแต่ถ้าจะบอกว่าเป็นคนในความลับหรือไม่ อดีตนะเขาอาจจะเก็บคุณไว้ลับๆในใจแต่ว่าไพ่ที่มันมาขยายเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่ของมือที่สามอะไรเลยนะอาจจะยังรู้สึกถึงอยู่นะแล้วรู้สึกว่าต้อง action นะเพื่อที่ได้วนกลับมาหาคุณนะ Temperance ก็คือจะมีการปรับสมดุลปรับพลังงานนะคะจะ เข้ามาประนีประนอมหรือเข้ามาพูดจาดีขึ้นนะอะไรที่มันเคยห่างเหินกันไปก็จะเข้ามา action แล้วก็วนเวียนกลับมาหานะเพราะว่าถ้าหยิ่งมากก็อาจจะ แห้งตายนะคะ5เหรียญนะเขาอาจจะเหงาแล้วก็หนาวเหน็บมากนะอยากจะให้มีคนไปอยู่ข้างๆเขาแล้วนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยนะเพราะมีสี่ไม้พลังงานของคู่ twin flame ได้เข้าซุ้ม แต่งงานเลยนะก็มันเป็นลิขิตชะตามาแล้วนะคะ Judgment คือเป็นไพ่ใหญ่นะก็ นานๆก็จะมีข่าวดีนะนี้ก็ไม่ค่อยจะมี มือที่สามนะคะแต่แค่ว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่ที่มีความแตกต่างกันนะแล้วเขาเป็นคนสายบู๊สายลุยนะถ้า Chariot นะก็เป็นคนที่พูดจาโผงผางก็ได้นะก็เป็นลักษณะของ คนต่างชาติคนในเครื่องแบบนะคะแล้วก็คนที่ลุยๆชอบเดินทางชอบต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอีโก้จัดมากเลยนะแต่ตอนนี้ก็เหงามากเลยนะคะ แล้วก็ยอมนะที่จะคนละครึ่งทางถอยนะเพราะว่าคุณยังเป็น The Star ในใจเขาแล้วก็เป็นคนรักเก่าที่เขายังคงคิดถึงนะคะแล้วก็ยังรู้สึกถึงอยู่เสมอนะไม่เคยลืมคุณเลยนะอาจจะห่างกันไปนานเขาไปทบทวนจนตื่นรู้แล้วนะก็เลย ได้โอกาสแล้วนะครั้งนี้ก็น่าจะกลับมานะคะมาต่อรองมาคุยกันได้มาขอโอกาสนะคะแล้วก็ปลายทางก็จะได้เริ่มต้นกันใหม่นะแล้วก็ได้ลงเอยด้วยนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ